เป็น FC ข้าวมันไก่
อันเนี้ย ใครไปทำขายนะรวยเลยนะจะบอกให้พี่ญาจะบอกเลยนะรวยเลยนะ ใส่ไป600ก่อนแล้วเติมไปอีก100เติม700 ml บอกละเอียดเลยนะบอกหมดทุกขั้นตอนเลย สีสวยเนาะ
ทั้งโหลเครื่องปั่นใช่ค่ะนี่ค่ะ
ไว้ล้างเครื่อง เหมือนมันได้หมดทุกเม็ดไง เหมือนมันได้ทุกส่วนผสมมันไม่ทิ้งเลยไง
เนี่ยค่ะ
สีนี่ดีมากเลยดูดิโอ้ยน่ากินอ่ะ เนี่ยดูดิ สวยมากเชื่อพี่ญาไหม คนไหนได้สูตรข้าวมันไก่หน้ามอไปนะคนไหนเอาไปทำแล้วรวยแน่นอนไม่พี่ญาคิดว่าไม่น่าจะจนแล้ว น้ำจิ้มนี่ลองชิมดูหน่อยไหมว่าอร่อยไหม ลองดมดูหน่อยนะ อร่อย
ได้ไหมคะ
ได้
แค่น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วครับ
อร่อย
เนี่ยค่ะสำหรับแบบบางคนเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้ทานไก่เลย
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อย
เนี่ยค่ะ
ซดได้เลย เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อย พอดีเป๊ะ
แสดงว่าไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ด พี่ญาเป็นคนไม่กินเผ็ด พอดีแต่ถ้าใครอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูสวนลงไป
ค่ะ
ใส่กระเทียมสับลงไปใส่ขิงสับลงไปก็เข้มข้น
ค่ะ
อร่อย
มาก
มาดูสูตรน้ำจิ้ม
ค่ะ ค่ะ หนูจะบอกว่าหนูมีสูตรข้าวผัดปูอะไรหนูมีหมดค่ะเปิดร้านได้เลย
นี่คือสูตรน้ำจิ้มนะครับ
อันนี้อะไรเอาอันใดก่อน
ค่ะ เดี๋ยวนะคะตัวนี้คือ น้ำตาลปี๊บ1 กิโล
อย่างดี
อย่างดีเลยค่ะแต่ว่าต้องชั่งก่อนทุกครั้งนะคะ
แล้วเราจะรู้ไหมว่าดีหรือไม่ดีมันเป็นยังไง
ก็มันเป็นเนื้อหนึ่งเราไปซื้อที่ร้านขายเขาจะรู้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราบอกว่าเนื้อหนึ่ง
ราคา ค่ะ
เอาลองชั่งหรือยังอันนี้โลนึง
อันนี้ชั่งมาแล้วค่ะ
ชั่งมาแล้วโลนึง
โลนึงพอดีนะคะแต่ว่าเวลาเราไปซื้อมาเราต้องเอามาชั่งอีกทีหนึ่งนะคะ
เผื่อมันไม่ได้พอดี
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็จะเป็น
ทรายแดง
ทรายแดงเราใช้อยู่600 กรัม
6 ขีด
ค่ะ
น้ำตาลทรายแดง6 ขีด
ค่ะ ขิงนี้เราสับละเอียดมาแล้วนะคะแต่ว่า
บดไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเอามาปั่นอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราเอามาปั่นอีกทีก็คือถ้าใครไม่มีเครื่องบดก็คือหั่นให้มันชิ้นเล็กๆมันจะได้ปั่นง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อหั่นชิ้นเล็กแล้วเอามาบด
ใช่ค่ะ ค่ะ
หั่นให้เป็นซอยๆแล้วมาบด
ใช่ค่ะพอดีมันเครื่องปั่นหนูมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หนูก็เลยต้องใช้ตัวบดช่วย
อ๋อบดมาแล้วใช่ไหม
ค่ะบดช่วย
อันนี้เราบดมาแล้วพี่เหรอ
บดมาแล้วแต่ว่าต้องมาปั่นอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันละเอียดค่ะพี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ใช้เครื่องแห้งมาบดแล้วมาบดเครื่องน้ำ
ใช่เพราะว่าเครื่องหนูมันไม่มัน
อันนี้นะบดเครื่องแห้งมาก่อนเหมือนเครื่องที่พี่ญาบดพริกแกงอ่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
บ
ใช่ค่ะ
ดเครื่องแห้งมาก่อนแล้วมาบดเครื่องน้ำอีกทีนึงเพื่อให้มันละเอียดกว่าเดิม
ใช่ค่ะ สมแบบ
ผสมก่อนแล้วค่อยปั่นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาเทลงไปพริกขี้หนู
ค่ะเนี่ยค่ะ
พริกขี้หนูแดงพริกจินดาพริกจินดา
ค่ะ
พริกจินดาเด็ดเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้ใช้อยู่ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งโล อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้800 กรัม
8 ขีด 8 ขีดใส่ไปเลยนะ
ค่ะ อ่ะใส่เลยค่ะอันนี้ใส่เลย
ใส่เลย
ใส่เลยแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ใส่ทีหลัง
8 ขีดแล้วอะไรอีก
อันนี้กระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดองต้องเอามาหั่นก่อนนะ
ค่ะ100 กรัม
นี่ หอม100 กรัมกระเทียมดองซอยเป็นแว่นๆแล้วมาใส่
ค่ะ
เอาแต่หัวอย่างเดียว
เอาแต่หัวไม่เอาหาง
ค่ะ
หางมันปั่นยาก
หางก่อนยาก
หัวมัน1 ขีด รากผักชีเอาแต่ต้นไม่เอาใบ เท่าไหร่
500ไอ้50 กรัมค่ะ
50 กรัมเอาแต่ต้นไม่เอาใบเอารากได้ ใส่ลงไป แล้วก็
อันนี้แยกไว้ก่อน
ชูรสชูรสไหม
ชูรสเอาให้ใส่ตรงนี้ค่ะ
ใส่ได้
ค่ะ
เอาใส่ลงไป
อันนี้กระเทียมจีน
กระเทียมจีน100 กรัมกระเทียมจีนแกะเปลือก ใส่ลงไป แล้วก็ไอ้นี้เต้าเจี้ยวตาอะไรยี่ห้ออะไรก็ดูด้วย
เด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งค่ะ
สูตรหนึ่ง
ค่ะ
800 กรัมใส่หมดเลยใส่หมดเลยขวดหนึ่ง
ค่ะใส่ไปหมด ค่ะ
สูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่ง
ค่ะ
สูตรหนึ่ง
สามารถใช้ได้กี่กล่องครับเนี่ย กี่ที่ครับประมาณ
กี่ถ้วยกี่ถ้วยทำแล้ว
ได้เป็น เกือบ หลายถ้วยเลยพี่ยาหนูไม่เคยกะเลยอ่ะ
200ถ้วยได้ไหม
เกินค่ะ
3 4 500
ขาย น้ำจิ้มเนี่ยต่อข้าวประมาณ6-7 หม้อได้ค่ะ
6 7หม้อ
ค่ะ
ข้าวหม้อหนึ่งได้กี่กล่อง
ข้าวหม้อหนึ่ง ข้าว1 กิโลได้อยู่12ก็เอา12 คูณ 3
36
ประมาณ
36แล้วได้6หม้อประมาณ6หม้อใช่ไหม
ค่ะ
6 38 108 208 216ถ้วย
ประมาณ ค่ะ
น้ำจิ้มหม้อนี้ได้ประมาณ200ได้6หม้อใช่ไหม
ได้ประมาณ6-7 หม้อค่ะ
6 ถึง7หม้อเฮ้ย400ถ้วยดิตุ๊ก
ใช่ได้เยอะอยู่ค่ะ
ได้ 400เกือบ500ถ้วยอ่ะ
ค่ะ
ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มสูตรนี้ได้ประมาณเกือบ500ถ้วย500จานน่ะ เนี่ย500กล่องเนี้ย เฮ้ยมันได้เยอะนะ
เยอะมากเลย
อันนี้คำนวณคร่าวๆนะคะ
มันได้เยอะ คำนวณคร่าวๆนะผิดพลาดอะไรก็ไม่ว่าหรอกเพราะเขาแจกสูตร
ค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยได้นับเป็นไอ้นี่
ไม่เคยตวงไม่เคยนับ
ใช่เพราะว่าเอาน้ำจิ้มที่ร้านคือลูกค้าตักเอง
ใช่ ใช่บางคนก็ตักกินเองเลย
ค่ะ ค่ะเรา
อันนี้เขาเรียกอะไรซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งค่ะเด็กสมบูรณ์เหมือนกัน
สูตรหนึ่ง
ค่ะเราจะใช้อยู่700 ml นะคะ
7 ขีด 700 ml
ml ค่ะ
อันนี้มัน600
ค่ะเดี๋ยวหนูใส่ไป500ก่อนนะคะ
ใส่ไป500ใส่ไป600ก็ได้ใส่ไป600เลยเดี๋ยวเติมอีก100นึง เอาไป600แล้ว600ใส่ไป600ก่อนแล้วเติมไปอีก100เติมมา พอ แล้วเติมไปอีก100 ml เป็น700 ml นะ
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งไปแล้วต่อด้วยอะไร
นี่ค่ะเอานี่
ซีอิ๊วดำหวาน
ใส่ไป250
เอามีดออก
พี่คนหม้อข้าวยัง
คนแล้วยัง คนแล้ว เฮ้ยจะสุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว
สุกแล้ว
ห้ามเปิด
สุกแล้วห้ามเปิดฮะ
ห้ามเปิด
ประมาณ15นาที
รอบหม้อเดี๋ยวเราถอดปลั๊กแล้วไอ้
แล้วนะคะใส่ไปก่อนเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันข้น
ซีอิ๊วหวานใส่ไปก่อนเลย
ค่ะ
ซีอิ๊วหวานกี่ ml
250 ml ค่ะ
250 ml
ค่ะ
ยี่ห้อนี้นะ
ค่ะ
เนี่ย เผื่อเขาเรียกพี่ตุ๊กไป <laughs> เผื่อเขาบอกนี่ เผื่อเขาจะเป็นพาสปอนเซอร์ให้พี่ตุ๊กนะ
ครับ ถ้าเป็นก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
เนี่ย
ค่ะ
ถ้าใคร อยากให้พี่ตุ๊กเป็นสปอนเซอร์นะก็คือไปติดต่อเขาได้นะ
ครับ
ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวาน
ต่อมาได้ ซีอิ๊วหวาน
เจ้าของซีอิ๊วหวานน่าจะไปติดต่อนะเพจคนชากังราวอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คนติดตามเยอะแล้วตอนเนี้ย พี่ตุ๊กเท่าไหร่แล้วคนติดตาม
อันนี้น้ำกระเทียมดองนะคะ
เพจ 400,000 กว่า
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
ก็ใส่ไป700 ml เหมือนกันค่ะ
700 ml น้ำกระเทียมดองเขย่าเขย่า
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรา
น้ำกระเทียมดอง
ค่ะ
ใส่ไปเลย
ที่600แล้วนะคะแล้วก็ใส่เพิ่มไปอีก100
700 ml ซีอิ๊วดำหวานนี่เทใส่หม้อแยกนะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
เขาไม่ได้ใส่ไปในนี้นะ
มันข้น
เนี่ยข้าวตัวสวยข้าวมันไก่หน้ามอมาสอนทำข้าวมันไก่ที่โรงงานพี่ญาคนรุม
เสร็จแล้วเราก็จะปั่น
ปั่นรวมกันเลย น้ำตาลนะใส่ไปเลยไหม
ยังค่ะเดี๋ยวเอาใส่ตอนปั่นค่ะมันตักยากค่ะหนูก็เลยไม่ใส่ไปเลย อันนี้เกลือนี้40กรัมนะคะ
เกลือ40กรัม
40-50 กรัมเนาะห่อเนี้ย
ห่อเนี้ย40กรัม
ค่ะ
40กรัมเกลือ ใส่เกลือลงไปในนั้นเลยปะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผงชูรสด้วย80 กรัมนะคะ
ผงชูรส80กรัม
ใส่ไปเลยค่ะ
ใครไม่ใส่มันจะอร่อยไหมถ้าไม่ใส่
มันจะไม่นัว
มันไม่นัวจริงพอกินแล้วมันนัวนะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆถ้าทำกับข้าวไม่ใส่ชูรสนี่มันไม่นัวนะ
ได้ค่ะ
ใส่หลายเสียบหลาย
ค่ะ
มันนัว เอามาปั่นเลย
ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ
ใส่เถอะพี่ญาชอบ
ค่ะ แล้วก็เอานี้ไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลยน้ำตาลทราย
ที่หนูไม่ใส่ไปในนี้เวลาเราเอามาปั่นอ่ะมันจะชอบติดก้น
มันจะยาก
ใช่หนูก็เลย
ค่อยๆใส่ไปทีละอันนะ
ค่ะ
ค่อยใส่
ค่ะแค่ประมาณนี้
โอ้อยากให้มาขายดิ
ข้าวมันไก่หน้ามอ
เท่านั้นข้าวมันไก่หน้ามอมาสอน ทำข้าวมันไก่ โอ้ยเดือดแล้ว
เฮียคนยัง
อันนี้ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ใส่ไป สีสวยเนาะ
สวยงาม
สีสวย
หอมเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องใส่พริกขี้หนูสวนใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ต้องใส่
ไม่จำเป็นต้องใส่พริกขี้หนูสวนนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวน้ำตาลปี๊บมันจะช่วยให้น้ำจิ้มของเรานัวขึ้นค่ะ
สีสวยมากเลยอะน้ำจิ้มอะ
ขอลงเพิ่มนิดนึง ขอบคุณค่ะ
ง่ายเนาะ กลับไปคิดว่าจะไปเปิดร้านข้าวมันไก่ไหม คิดว่า คิดอยู่เนี่ยเห็นไหมคนที่มายืนดูเนี่ยเขาคิดจะเปิดร้านข้าวมันไก่นะ
คิดอยู่นะจะขายหรือเปล่า
ใช่
คนนี้
เพราะว่าเขาบอกละเอียดดีมาก
คนนี้ คนนี้เป็น FC ข้าวมันไก่
อันเนี้ย ใครไปทำขายนะรวยเลยนะจะบอกให้พี่ญาจะบอกเลยนะรวยเลยนะ เดี๋ยวพี่ญาจะไปเปิดข้าวมันไก่หน้ามอที่สูตรข้าวมันไก่หน้ามอที่ตึกฉัตรหลวง
ได้เลย
17 ที่เราเคยขายน้ำพริกเมื่อก่อนนะตุ๊ก
ได้เลย ครับ
จริงพี่ญาจะสูตรเขาเนี่ยไปทำขายที่ตรงนั้นเลยแต่ที่โรงงานเนี่ยเราอ่ะให้เขาขายไป
ค่ะ
ถ้าพี่ญาชิมแล้วอร่อยอ่ะ ตึกตรงนั้นมันเหมาะนะขายข้าวมันไก่เนาะ ไม่ขายแล้วตึก <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ บอกละเอียดเลยนะบอกหมดทุกขั้นตอนเลย เดี๋ยวเขาร้อนก็ไปถ่ายที่แอร์เย็นๆอีกหรอก
1,000 คนดู 1,000 คนดูครับ
เอ้า
1,000 คนดู
1,000 คนดูสวัสดีตอนนี้ข้าวมันไก่หน้ามอมาสอนสูตรอยู่ที่โรงงานพี่ญาคนรุมแล้ว ถ้าคนไหนอยากได้สูตรนะไปติดตามเพจ ช่องนี่ไปถ่ายเขา กำลังถ่ายทำอยู่นะ
ผมชากังราวครับ
เพจ konchakangrao พี่ตุ๊กบอกเขาดิ
สวัสดีครับ
ใส่น้ำส้มสายชูเท่าไหร่
ไม่เคยหยุดเหมือนกัน
1,200นะคะ
น้ำส้มสายชู 1,200 ml
ส้มสายชู
ค่ะ ค่ะอันนี้ใส่
พัน
ตอนสุดท้าย ก็คือเราจะเอาไว้ล้างโหลเครื่องปั่นใช่ค่ะนี่ค่ะ
ไว้ล้างเครื่อง เหมือนมันได้หมดทุกเม็ดไง เหมือนมันได้ทุกส่วนผสมมันไม่ทิ้งเลยไง
เนี่ยค่ะก็คือแค่นี้ค่ะ
อันเนี้ย ให้ดูว่าอะไรรู้เปล่าพี่ญาดูคนนี้ว่าเป็นยังไงรู้เปล่าเป็นคนสะอาด
ค่ะ
เป็นคนสะอาด
ค่ะ
มา ปั่นเลย โอ้ยหน้าตาดีมากเลย ดูดิ อันนี้เป็นลูกเพจเขาใช่ไหม แล้วเป็นลูกเพจพี่ญาปะ ยังไม่ได้เป็น เห็นไหมพี่ตุ๊กบางทีเพจเล็กเพจน้อยเนี่ยทำให้ผู้ติดตามเพจเราใหญ่ได้นะ เราอย่าไปดูถูกเขาว่าเขามีเพจคนตามน้อย ถึงแม้ว่าวันนี้คนเขาตามน้อยแต่ลูกเพจเขามาตามเราก็มีนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวมันไก่หน้ามอ
มัน
คนไหนดูพี่ญาอยู่นะวันนี้ไปตามเพจข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะ
ค่ะ
เขาจะแจกสูตรที่เขาทำขายแล้วดีอร่อยมาแจกสูตรที่โรงงานพี่ญาคนรุมบ่อยๆ
มี
อันนี้คือน้ำส้มสายชู เท่าไหร่นะ
ใส่1,200ค่ะ
1,200 ml
อันนี้เราใส่ไปแล้ว500นะคะ
ครบทุกอย่างแล้วนะ
ย่างค่ะเดี๋ยวนะ
ขาดอีกขาดอีก
เมื่อกี้ใส่ไป500นะคะ
ดูเดละเอียดมากเลย สีนี้สุดยอดเนาะ
กลิ่นนี่หอมเลย
สีนี้สุดยอดมากเลย คนให้มันเข้ากัน สีนี้ดีมากเลยดูเดี๋ยวโอ้ยน่ากินอ่ะ เนี่ยดูดิ สวยมาก จ้าจ้า
อันนี้1,200หนูขอตักอันนี้ออกค่ะ
ตักไอ้เป็นก้อนๆออกใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆมันต้องละเอียดกว่านี้ค่ะแต่ว่าเราตื่นเต้นไปนิดนึง
ตื่นเต้นเลยไม่ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำเปล่าด้วยเหรอ
น้ำเปล่านี่700 ml เหมือนกันค่ะ
น้ำต้มสุก ใส่น้ำต้มสุก700 ml ช่างมันเถอะ
งั้นมันไม่สวยค่ะ
มาเติมน้ำมา700 ml
น้ำต้มสุกนะครับ
ค่ะ
กี่ควันคนดูข้าวสุกแล้วเปิดได้ยัง
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยว 2,600 คนดู คนไหนอยากได้สูตรข้าวมันไก่หน้ามอ คือเขาขายอยู่หน้ามอกรุงเทพเนี่ยนะคนนี้นะเป็นเจ้าของสูตรนะเพจข้าวมันไก่หน้ามอนะไปติดตามเพจพี่ตุ๊กคนชากังราวด้วยเลยคนไหนได้สูตรนี้ไปคุณเหมือนได้เงินไปประมาณ10 ล้านบาท
ค่ะ
จริง เชื่อพี่ญาไหม คนไหนได้สูตรข้าวมันไก่หน้ามอไปนะคนไหนเอาไปทำแล้วรวยแน่นอนไม่พี่ญาคิดว่าไม่น่าจะจนแล้ว
ค่ะ
สูตรนี้เหมือนสูตรเป็นล้านอะสูตรเงินล้าน
แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยค่ะเราจะแยกไว้ต่างหากก็ได้หรือว่าจะใส่รวมไปก็ได้
ไม่พี่ญาว่าแยกดีกว่าว่ะ
ค่ะอันนี้คือแบบว่าเอาไว้หน้าร้านสำหรับ
อันนี้คือ ไอ้พริกขี้หนูสวนซอยแยกไว้
ค่ะ ขิง
ขิงสับแยกไว้ กระเทียมสับแยกไว้เผื่อใครอยากกินให้มันรสจัดกว่านี้ไงแต่สำหรับพี่ญานะพี่ญาชิมแล้วอ่ะมันว่าน่าจะพอดีแล้ว
อันนี้คนไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยดูเดี๋ยวพี่ตุ๊ก
ว่ามันมีความเผ็ดเลย
ถอดปลั๊ก
เอาดูดิ
พี่ถอดปลั๊กให้แล้ว
ไอ้ถ้วยที่เขาทำมากับอันเนี้ยอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่เสร็จแล้วค่ะอันนั้นเสร็จแล้ว
คือเรียบร้อยกินได้แล้วนะ
ชิมดูก่อนได้เลยค่ะ คือรสชาติที่เราปั่นเสร็จใหม่ๆกับเราแช่ตู้เย็นไว้อะมันจะ
มันจะต่างกัน
นิดเดียวพี่ชาลอง
อันนี้อร่อยกว่าเรื่องนู้นอร่อยกว่า
พอเราแช่ตู้เย็นไว้แล้วรสชาติมันจะดีขึ้นมาอีก
อ๋อมันจะอร่อยกว่าเดิม
ค่ะ
คล้ายๆว่ามันนัวพี่ตุ๊ก
ค่ะ
คล้ายๆว่าชูรสน้ำตาลมันละลายเข้าที่ดีแล้ว
ค่ะ
จริง
ค่ะแล้ว
จริง
อันนู้นค่ะที่เราแบบทำไว้แล้วอ่ะมันจะ
เชื่อพี่ญาชิมมันแรกที่ว่าเขาทำมาจากบ้านน่ะ มันจะมีความฉุนน้อยหน่อย
ค่ะ
มันจะมีความนัว
ใช่ค่ะถ้าเราทำเสร็จใหม่ๆมันจะ
อันเนี้ย ทำเสร็จใหม่ๆมันจะมีความฉุนขึ้นจมูก
ค่ะ
แต่มันก็อร่อยแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าแช่ไว้น่าจะอร่อยกว่า
คืนหนึ่งก็จะได้รสชาติอันนี้ค่ะ
เห็นไหมเขาบอกหมดเลยนะ
ค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
ตบมือให้เขาหน่อยดิ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
ตบมือให้กำลังใจเขาหน่อยเขาอุตส่าห์แจกเงินล้านให้พวกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าบางคนอาจจะอยากยืดอายุไปอีกใช่ไหมคะเราก็เอาน้ำจิ้มตัวเนี้ยไปเคี่ยวไฟได้ค่ะเคี่ยวไฟแล้วมันจะเก็บ
อยู่ได้กี่วัน
อยู่ได้เกือบเดือนเลยค่ะ
อยู่ได้เกือบ1 เดือนแล้วเนี่ยถ้าเอาไปเคี่ยวไฟอ่อนๆให้มันเดือดประมาณไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็พอเดือดเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ
โอ้เอานะพี่ญากินแล้วนะพี่ญาไม่รอแล้วนะ
ค่ะ
เอามา ลองไก่ก่อน ลองไก่ที่ยังไม่ได้ราดน้ำจิ้มก่อนนะ อันนี้ลองไก่ก่อนนะ ไก่นุ่ม
ไก่นุ่มใช่ไหม
ไม่คาว ไก่นี่ก็คือไก่เนื้อธรรมดานะไม่ต้องไปซื้อไก่นงไก่เหนียวให้มันยุ่งยาก
ค่ะ
ไก่นุ่มไม่คาว
ครับ
ทีนี้กินข้าวแล้ว ข้าวแล้วข้าวแล้ว จะร้อนไหมเนี่ย
ลองร้อนนะครับพี่
ระวังลวกปาก
ใช่ครับ มันยังร้อนอยู่เลยฮะ
ไม่เป็นไรกินไก่ก่อน
ครับ เป็นไง
อร่อย
อร่อยนะ พอทานกับน้ำจิ้มแล้วมันเข้ากันนะครับ
อร่อย
ข้าวก็ดีอยู่แล้วนะข้าวมันก็ได้
ต้องไปยืนตรงนั้นเลย
คือสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่าย ไม่ยากถามว่าได้ระดับนี้ถือว่าโอเคเลยนะฝากร้านเลยขายอยู่ที่ไหน
ขายอยู่ม.กรุงเทพนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาลัยม.กรุงเทพรังสิตนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะร้านชื่อร้านข้าวมันไก่หน้ามอนะคะหรือว่าจะติดตามได้อีกทางคือเพจข้าวมันไก่หน้ามอค่ะถ้าใน YouTube ก็ช่องข้าวมันไก่หน้ามอค่ะก็จะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำข้าวมันไก่ สร้างอาชีพนะคะค่ะ
ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวผัดปูทำเป็นหมดคนไหนอยากรู้ก็ไปตามเพจเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เพจเรามีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ในเพจมีอยู่ 40,000 ค่ะแต่ใน
โหเยอะนะ
YouTube มีอยู่ 90,000 กว่าค่ะ
เยอะนะเยอะนะ
ค่ะ
นะขอให้คนติดตาม ขึ้นเป็นแสนวิวล้านวิวเลย
ขอบคุณมากค่ะ
นะขอบคุณมาก
ค่ะ
ไป